มีคนกำลังทำคุณไสยมนต์ดำทำเรื่องราวไม่ดีเนาะพยายามแบบทำให้คุณแบบตกต่ำลงนะ พยายามมากเลยนะ <laughs> มีความพยายามนะ ดูสิทำให้คุณมีความติดขัดในหน้าที่การงานทำให้คุณติดขัดในเรื่องของการนอนไม่หลับความคิดมาก นะทำจริงๆตั้งใจทำให้พ่อมดขึ้น งานการไม่โฟกัสค่ะแต่โฟกัสให้ชีวิตคนอื่นพังเพราะว่าความอิจฉาของตัวเขาเองเขาควบคุมกิเลสตัณหาตรงนั้นไม่ได้อิจฉาตาโล้น เดี๋ยวขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยว่าสิ่งที่เขากำลังทำน่ะ มันจะสำเร็จไหม <laughs> ขอดูหน่อยนะคะว่าสิ่งที่คุณทำนะเกิดความสำเร็จหรือเปล่าเอ้าทำไมพลังงานย้อนเข้าตัวเองล่ะ ทำไมพลังงานที่เขากำลังส่งมาถึงคุณทำไมมันย้อนเข้าตัวของเขาเองล่ะ ทำมาหาคุณสักเท่าไหร่ ก็ดวงคุณดีอ่ะคุณไปเจอพระอาจารย์ไปเจอเกจิไปเจอครูบาอาจารย์คุ้มครองคุณชี้ทางออกให้คุณนำของไม่ดีพวกนั้นออกไปจากชีวิต คนไม่ดีกับคุณจะแพ้ภัยตัวเองนินทาว่าร้ายยังไงระวังหนอนจะเจาะปากนะจ๊ะ ระวังนะสิ่งที่คุณทำใส่คนอื่นน่ะมันจะย้อนเข้าตัวคุณเองหน้าที่การงานเกิดความล้มเหลวชีวิตมีแต่ปัญหาผู้คนเกลียดคุณไปเลยเหม็นขี้หน้าคุณไปเลยไม่มีใครรักคุณ พวกเขาจะขยะแขยงคุณเหมือนแร้งเหมือนกา แล้วก็มีแร้งมีกามาจิกซากศพของคุณ จนหน้าขยะแขยง นี่คือพลังงานที่น่าเกลียดน่ากลัวนะคะที่เขาจะได้รับ เพราะเขาทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะคุณมีครูบาอาจารย์คอยโปรเทคคุณคอยดูแลคุณอยู่ คนอิจฉาตาร้อนพวกนี้มันจะแพ้ภัยตัวมันเองค่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย บางคนนะคะโดนของอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ คุณไปวัด คุณไปทำบุญ คุณก็หลุดพ้นจากเขา บางคนมีครูบาอาจารย์นะคะชี้นำทางผ่านคลิปวิดีโอเห็นคาถานั้นคาถานี้แล้วแค่สวด แค่ไม่กี่ครั้งคุณก็หลุดพ้น คือมีครูบาอาจารย์ดีค่ะคอยปกปักคอยคุ้มครองนะคะแล้วก็มีความดีของคุณที่คอยคุ้มครองคุณอยู่ความกตัญญูเลี้ยงดูพ่อแม่ความรู้ การทำบุญกุศลที่สร้างมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติทำให้คนเหล่านี้ทำอะไรคุณไม่ได้ ยิ่งทำยิ่งสะท้อนกลับไปหาตัวเขาเอง จากที่มีการมีงานทำเผลอๆดวงตกนะ แล้วทำให้เขาสูญเสียงานการที่เขาทำอยู่ไปได้เลยเขาจะแพ้ภัยตัวเขาเองไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณคือ Emperor ไพ่ตัวแทนของนักการเมืองนะแม่หมอบอกเสมอว่าไพ่ Emperor คือไพ่ตัวแทนของนักการเมือง และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังคุณเป็นอย่างดี คนที่เป็นหมู่มารมันจะแพ้ภัยมันทำอะไรคุณไม่ได้ ไพ่ฤาษีก็ขึ้นนะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นขึ้น เขาคอย protect คอยดูแลคุณอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำอะไรมาก็แล้วแต่ก็จะย้อนเข้าหาตัวเขาเองค่ะ ส่วนตัวคุณเอง มีความสุขกับชีวิตปัจจุบันที่คุณไม่ได้อิจฉาตาร้อนใส่คนอื่น นะ คุณมีความสุขมาก เต็มไปด้วยงานที่พุ่งทะยานเข้ามามีคนอุปถัมภ์มีคนรักเอ็นดูคุณเพียบการงานเข้ามาเยอะในขณะที่คนพวกนี้ดวงชะตาเขาจะต้องตกต่ำเหมือนตุยอ่ะเหมือนตุยทั้งเป็น เพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะทุกคนค่ะแม่หมอมีการทำพิธีกรรมจุดเทียนเสน่ห์รอบถัดไปวันที่23สิงหาคมนี้ใครต้องการเปิดดวงเสน่ห์นะเมตตาดึงดูดการเงินนะคะให้คนเข้าหาเราเยอะๆค่าครู499หรือใครต้องการเปิดดวงชะตาเรียกคนรักเก่ากลับมานะคะให้คนรักกับเราที่มันทะเลาะที่มันมีปัญหาขจัดอุปสรรคปัญหาตรงนั้นออกไปแล้วให้ความรักกลับมาหวานชื่น ค่าครู999 บาทหรือเราต้องการเน้นอำนาจบารมีเน้นชนะศัตรูหมู่มารนะคะเน้นชนะคดีความนะแล้วก็เน้นความร่ำรวยต้องเทียนราหูค่ะ699หรือเราต้องการครอบคลุมทั้งจักรวาลต้องเป็นเทียนนพเก้าค่ะเสน่ห์น้ำเมตตาการงานการเงินความร่ำรวยแล้วก็อำนาจ ถ้าเราสนใจสามารถจับจองเทียนนะคะได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแม่หมอได้เลยผ่านทางไลน์ส่วนตัวมา24 ชั่วโมงค่ะ